อ่าเท่าคือตื้ออยู่เป็นแซ่บ
กราบทักทายสบายดีและก็สวัสดีทุกคน มื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวหวันอีกคือเก่าทุกคนนะมื้อนี้ก็อยู่ไร่อยู่นา ออกมาเกี่ยวข้าวทุกคนนะเกี่ยวข้าวงั่นนะ ก็ ตอนนี้ก็ได้คนมาเกี่ยวซอยแน่เจ็ดคนนะ บวกทั้ง คนผู้เจ้าก็พอดีเป็นแปดคนผู้เจ้าหนึ่งแปดคนบ่าวหวันก็บ่ได้ลงนะบ่าวหวันก็อยู่กับ ลูกกับเต้าแล้วก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน มื้อนี้บ่าวหวันสิมาเฮ็ดเมนูแกงไก่ใส่มะฟักทุกคนนะ ก็ ไก่เฮาก็ต้มใส่หม้อแล้วเฮาโค่แล้วแล้วก็ต้มแล้วทุกคนบัดนี้บ่าวหวันสิมาเลาะมะฟักไว้ก่อน เมนูตอนเที่ยงก็สิมีแกงไก่ใส่มะฟักกับ ตำมะฮุ่งส้มตำทุกคนนะ สองเมนูนี้แหละ เฮ็ดไว้ เพื่อพี่น้องเพิ่นมาซอย กินตอนเที่ยง อันนี้ก็เป็นไก่ที่เฮาต้มไว้นะ เดี๋ยวสิปรุงไว้ก่อน เดี๋ยวสิรอมาฟักเขา ก็สิฮอดเวลาเขาเจ้าขึ้นมาเฮาจั่งสิแกงนะ ปรุงไว้ก่อนอย่ามันเปื่อยโพด รอมาฟักไว้ เฮาก็มารอมาฟักไว้ก่อนบัดนี้ รอเครื่องเดียวพอทุกคนเลย ยันบ่หมดนะ รอเครื่องนึง เอาไว้แกงมื้อหน้าอีกเครื่องนึง วันนี้เราก็สิ มาหั่นให้มันเป็น ชิ้นน้อยๆนะ เล็กๆ แบบนี้ก็ หั่นเป็นตอนพอดีคำนะ ให้มันให้มันสุกไวนะ นี่เอาก็หั่นแล้วแล้วทุกคนนะ ได้ชิ้นประมาณนี้นะ ตอนชิ้นพอดีคำตอนพอดีคำ นี่สีสีล้างไว้ก่อนมันนี้ สีล้างไว้นะ พอพอพอเบิ่ง ไปมันไปเช็ดไป ไว้ให้แหละไว้ให้แหละ ไว้ตก ไว้ ล้างแล้วละไปนี่ เตรียมของค่าข้าเจ้านะ วันนี้ก็เลยเลาะมาหุ่ง เลาะมาหุ่งไว้ท่า อ่ะ วันนี้ฮะก็สิลงไปเบิ่งเจ้าเกลียวข้าวกันทุกคนนะ พาทุกคนไปเลาะเบิ่ง ข้าวว่าวันนะ ว่ามันสีงามหรือขี้ลายจังเลย นี่ก็เป็นหนองปลา หนองปลาหนองน้ำมันปีนี้บ่ได้ปล่อยปลาจากโตเลย ปีนี้บ่ได้ปล่อยปลาเลยคันมาซินี่ก็สิเป็นปลาธรรมชาตินะคันมาสิขึ้นมากอะ นี่ เจ้าเกี่ยวข้าว สองสี่หกแปดแปดคน สักแล้ว สองไฮ ลงไฮที่สาม หน้ากา ห้าห้าไฮทุกคน เจ้าเจ้าเจ้า ไฮนั้นจะเป็นไฮใหญ่ไฮที่ห้านะ ไฮใหญ่เลย ข้าวกับทุกคนนะ ข้าวเต้บ้านหวานเอิ้นข้าวเต้ ข้าวเต้งั้น ไฮนี้ก็ยังบ่แล้วสำนักมัน มันยังเขียวอยู่ ถ้าเกี่ยวตำหลัง ยังน้อยหนึ่งถ้าเกี่ยวตำหลัง โอ้ขันหน้านี่มีแต่บอนคาดทั้งหมด ไฮนี้เฮาสิเกี่ยวไว้เฮ็ด พันธุ์ปีหน้าทุกคนนะ เฮาก็เลิกเอานะข้าวป่นนี่เฮาสิ เกี่ยวตำหลังอีก เฮาเกี่ยวข้าวเต้ อันนี้มัน ข้าวป่นเฮาปาไว้ก่อน เกี่ยวแล้วจึงมาหากออาลำอีก เกี่ยวเฮ็ด ข้าวพันธุ์ปลูกอีปีหน้า ข้าวนี่ส่วนหลายมันสิเป็นแบบนี้ทุกคนนะ เมื่อวานก็บ่ฮู้ว่ามันเป็นเพราะเพิ่นนะหลายเลยได้ แถวบ้านเมื่อวานเอิ้นว่าข้าวซอด มันขึ้นมาแล้วเป็นอย่างนี้มันรีบมันบ่เป็นตาเอาเลยนะ หลายแท้ๆนะ เสน้ำเนี่ยน้ำอันนี้ก็หลายปะนะ พวกเจ้าก็เกี่ยว กุบข้าวสลานอยู่ เจ้าหลายคนในสิบคนสิบปลายคนหมดนะ น่าสิแล้วแล้วนี่ อ่ะ ตอนนี้ก็ เวลาก็คือสิเทงแล้วนะสิบเอ็ดโมงครึ่งละ น้อยข้าเจ้าก็ขึ้นมาแล้วเราก็ล้อมหุ่งแล้วล่ะ แล้วให้นั้นแล้วบ่ แล้วนะ เจ้าก็กำลังเตรียมสิขึ้นมาแล้วทุกคนเลย เดี๋ยวให้ข้าเจ้าขึ้นมาแกงนะ เราเตรียมเครื่องไว้เฮ้อแล้ว เบิ่งดูบ่ สบายดีเด้อ ทุญาเด้อ ทุญาเด้ออ่าทุญาเพื่อทุญาเป็นทุดู สบายดีวันนี้ อาทิตย์นั้นมาหำเบ้าได้นะเบ้าก่อนไหม สบายดีวันนี้ มามามาสบายดีครับ อาจุ๊บหำจะจุ๊บอาจุ๊บนี่หำจุ๊บ อ่ะทุกคนนะข้าเจ้าก็ขึ้นมาแล้วนะ
เบิ่งเขาเฮ็ดเพิ่น
เพิ่นมาไว้เพลง
ห้าม ลำเพลง
ลงมาฟัก นี่ก็ตำข้าวเบอร์เซอร์ทุกคนนะ เซอร์ข้าวเบอร์สูตรโบราณ แกงไก่เซอร์มาฟัก
สองโมงยังไม่กินข้าวติดละลาบเลยเนาะ
พออะไรสิบสองโมงเลย
โยแม่หมด เนี่ย โยว่าอยู่หื้นอยู่หื้นก็สะดุ้งมาแล้วก็นะ เดี๋ยวมันยังน้อยดีอยู่เลย
สิบเอ็ดโมงห้าสิบ
แล้วก็ยังน้อยอยู่ ยังคึกฮือ โยมมันก็มีว่าจังน้อยแหละ
อืมพายเป่าเงินว้า
อยู่ล่ะแล้วแม่ไปรับจ้างคู่มือมันคือโตขึ้นโตมาไปบ้านนี่วะ อ่ะชื่อๆแต่แซ่บแท้ อ่าถ้าคือเตยจะเป็นแซ่บ
แกงไก่ใช่มาฟักยามนี้ไก่มันคนเลย
แก
อันนี้ก็ตำหุ่ง
นี่จะปูแล้วบ่ปู ไม่ใช่เลย
ปูที่โสดเทิดนะ
จ้า
มีบ่มามันจะแซ่บ หมดแล้วของข้าวซื้อเอา อย่าไปหายอยู่เดี๋ยวนี้จะไปถามเดี๋ยวกู้อยู่หายอยู่อีกซื้อมีดพักก็ซี่ไปกู้พักการนะคะบ่มากกับนะคะปุ๊นะคะบ่ไปจะกู้อะไร บ่มากเขาพักซี่กินกับ
ประกาศสองแห่งคือ
โลเพราะนั้นเรากินกินกับมันบ่เยอะไปเลย โลเอาโล อืม ถ้าบ่มากกินกับเลย
ไม่ได้กินหลายดอก
คนละเจแล้วก็พี่เกิดนี่ พี่ใหญ่บ่นี่
ไม่ได้กินข้าวละ
อ้าว
ยายแก้วนะว่าเอาเงินไปย่านข้าวตัวเองตา
เออตีตัวเองแล้วเฮ้ยหมอนี่
แก่แม่
มาเองแซ่บแล้ว
กินข้าวแล้วนะมาแม่
บ่
ข้าวอีก
เอายับมาพี่
ก็ตาย
ย่ำเอาอีนั่นเด้
เดี๋ยวไปถาม
เมิดบ่กินน้ำเดียวนี่นะ
เฮ้ยมันไปเจอมันไม่กินเดียวแหละแซ่บแล้วเฮ้ยแข็งเฮ้ยเข้าค่ะเฮ้ยนะ รับเข้าของมาม่าฮะ
แข็งอันนี้แล้วข้าวมันแห้งคันแม่มันป่นข้าวเต้นะจ๊ะ
ของข้าวจะต้องกินข้าวเก้าอยู่เลย
ข้าวเก้า
แซ่บ
ข้าวเก้ามาอ่อนมาอ่อน
มดตัวนึงละ
มากินข้าวแล้วเราไปข้างนอก
จะเป็นอะไรแกงไก่กัน
แซ่บบอกว่าข้าวเผ็ด ทุกคนรู้ป่ะ
มันตุบตับมันมีมิดแข็งมิดอ่อนป่ะนะลูก
ตัวอ่อนเลยเป็นเหนียวเป็นเหลว เอาไปใส่นี้ เอาอีกก่อน บ้านเขาขายผาตัวนึงละ
เอาเงินเขาก่อนที่ค้านนะ
สองล้านนึงเนาะ บัดเดี๋ยวนี้ผาโตสามล้านสี่ล้านแล้ว
กินมะฮุ่งแล้วบางหามันไม่กินเรื่องความ แล้วป้อนที่คนเอง เอาคือว่าตัวนั้นนะคะบ่ได้แกงโฮมปะคือมี
เจ้าหนุ่มก็บอกคือว่า
แค่เอ้ย
เนาะ
เอามาแต่ที่เราตัวนั้นมาแต่บ้าน
ก็ แล้วเขาล่ำ ก็จะเขาแกงเป็ดแต่ละเท่า
ย่านกินเป็ด
อืม
เพิ่มบ่กินเป็นนะเจ้ามะ อืม
กินเป็ดบ่ได้ ลำมันนุ
ยากกินลูกก็ยากกินแซ่บก็ยากขี้ขาน มันมีอะไรเฮ้ย
ไปหาทั้งให้เป็นผู้ อืมไม่ได้
หายเลยจะบอกน้องนะบอกข้าม
ไม่ได้เจอมันก็หาย คนนั่นก็เบิ่งมันหายบาง บอกให้โทรจุบเจอให้ทอดจุบเจอเจอเขาให้ทำให้เจอบ่ได้เขาบ่ได้โทรกันเอง
มันคือบอกข้ามเนาะ
อืมบ่คือเขาข้าง
เฮ้ยอันนี้มาอยู่บ้าน
คือเจ้าผู้ชาย
อยู่ผู้เดียวนะฮะอยู่
มันโลดเนาะ อืม
หรือว่าเริ่มใช่
มันไปบ่ได้มันก็ให้
ก็ไอ้ความหาย
ลงแรงเยอะค่ะแล้วลงด้วย
เก็ดกินน่ะ <laughs> เก็บเข้า
ร้อนค่ะ ได้จำแต่รักนะเนาะ
โอเคจะเลือกช้า
รู้จัก
ไปอันนั้นตั้งแต่อัน ช่วงมันคิดอยากนะไปเที่ยวข้าวในปืน อะไรไปเที่ยวข้าวในฟัด ให้เห็นเฟซจะจืดอะไรว่าอะไรเกี่ยวข้าวอะไร ลูกไปห้ามที่เลิกแล้วก็ไม่ได้หอดที่เลิกอะไร
จะมีเป็นผู้เสียได้อย่างนี้
อืมจะจืดแล้ว
อ่ะ ทุกคน อ่าเขาเจ้าก็ลงไปเกี่ยวข้าวแล้วนะส่วนบ่าวหวันก็บ่ได้ลงคือข้าวเอาญาติเด็กน้อย เอาเด็กน้อย อ่า คลิปนี้ก็บ่าวหวันสิจบไว้ส่ำนี้ก่อนทุกคนเลยไว้พอกันคลิปหน้าคลิปใน ขอบใจทุกคนที่ติดตามรับชมเด้อ ฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวหวันเด้อทุกคนเด้อ